ประเพณีต่อไปของชาวอีสานบ้านเฮาก็คือ ประเพณีบุญเบิกบ้านค่ะ นี่คือด้ายสายสิญจน์นะคะที่แม่ผู้ใหญ่บ้านและก็ทีมงานนะคะ ได้เอามาลากยาวอ้อมหมู่บ้านเลยค่ะ โดยการลากด้ายสายสิญจน์นี่ก็จะพยายามให้เข้าทุกหลังคาเรือนเลยค่ะ
อืม ไป
โดยจะพันอยู่ตรงหลังคาแน่ตรงเสาเรือนแน่ค่ะ ลากไปเรื่อยๆเป็นเส้นยาวเลยค่ะ สำหรับประเพณีบุญเบิกบ้านของ
ดึงสายสิญจน์ใส่สุหลังเลย
บ้านโนนสังหมู่สิบตำบลโนนสังอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูเฮาก็จะมีการทำวัดเย็นนะคะสามมื้อวันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดมิถุนายนทำวัดเย็นยามมื้อแลงอยู่ศาลากลางบ้านหมู่สิบสี่ค่ะ และยามมื้อเช้าวันที่แปดมิถุนายนก็จะมีการทำบุญตักบาตรค่ะ ขอเชิญชาวโนนสังนะคะ เขามาร่วมทำบุญตักบาตรได้ค่ะ
เออ วันนี้เสร็จนี้ลากไปไสจ้าบัดนี้
ด้ายสายสิญจน์เส้นนี้เด้อค่ะเพิ่นก็สิลากหลังจากที่ลากอ่าเข้าหมู่บ้านของชาวบ้านแล้ว
ฮอดศาลหลักเมืองเลยบ่ อ๋อศาลหลักเมืองแล้วอ้อมมาอีก
อันนี้ก็กำลังสิลากยาวไปอยู่ที่ศาลหลักเมืองอำเภอโนนสังเฮาค่ะ อยู่หน้าสถานีตำรวจเลยค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชาวบ้านเฮาเด้อค่ะ
ได้สายสิญจน์ <laughs> เอาขึ้นใส่
ทุกหมู่บ้านก็จะมีการทำบุญเบิกบ้านค่ะ
สายไฟเลยบ่
โดยแต่ละหมู่บ้านก็จะมีกำหนดมื้อแต่ละมื้อก็สิบ่คือกันค่ะ
เอาเอาเอาขึ้นใส่สายเคเบิลอืม
สำหรับโนนสังเฮาก็จะมีการ
ลากยาวไปเลยได้สาย
ตักบาตรวันที่แปดมิถุนายนนี้เด้อค่ะ ผู้ใดที่มาร่วมทำบุญก็ขออนุมาอนุโมทนาสาธุนำเด้อค่ะ
เอาขึงใส่ทุกบ้านเลยเนาะ
เบียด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 อันเบียด ฟังฟังก็ได้เอ็ม เดี๋ยวถามมันกันจะพาไป
ขึงได้สายสิญจน์แล้ว